ลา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  เมื่อไหร่จะได้ปลาเนี่ยโอ้ย ตกปลาเนี่ยมันยากเหลือเกินเอ้ยเอ้า ไม่ได้เอ้าสวัสดีทุกคนโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะวันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนแนวบ้างนะคะเราจะลองมาเล่น Minecraft นั่นเองบอกเลยว่า จะรอดหรือจะร่วง เราจะมาสร้างบ้านนะคะทุกคนแล้วเราก็จะลองแบบว่าใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นด้วยนะคะอันดับแรกเราก็จะลอยขึ้นสูงๆเพื่อไปหาพื้นที่ที่กว้างๆนะคะ นะอีบินขึ้นสูงๆกันเลย ไหนดูซิว่าจะได้ตรงไหนโอ๊ยโอ๊ยเร็วเกิน ตรงไหนอ่ะนั่นไงทุกคนเจอแล้วไปครับไปไปไป บอกเลยว่าอันนี้เราสร้างเป็นโหมดที่ เราสามารถเสกของได้ก่อนนะเฮ้ยทุกคนตรงนี้สวย วิวดีเลยนะเอาตรงนี้แหละ สูงสูง หนูหนาวอ่ะทุกคนโอเคเราจะขูดตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราก็ขูดเลยขูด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  เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกดินนะคะบอกว่าให้มัน เอ่อ ให้มันแบบว่าเรียบๆหน่อย แล้วเราเราวางแผนไว้คือเราจะทำเป็นบ้านแนวสูงทุกคน เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะทำบ้านแนวสูงได้หรือไม่ แต่ระหว่างนี้เราคงต้องขูดขูดต่อไม่รอแล้วนะไปจ้าขูดรัวๆไป ทุกคนแล้วเรามีเรื่องที่เราจะบอกด้วย ก็คือตอนนี้เราได้สร้าง Open Chat ใช่ไหมคนเข้าคือน้อยมากเราก็เลยจะบอกทุกคนว่าถ้าใครที่เข้า Open Chat อาจจะมีสิทธิ์มาถ่ายคลิปกับเราด้วย หรือคุยเล่นเกี่ยวกับการเล่นเกม แล้วก็ช่วงสงกรานต์เราจะมีแจกของรางวัลนะ เราจะสุ่มแจกคนใน Open Chat เท่านั้นใครที่ไม่เข้า Open Chat ก็ไม่ได้นะครับ สองรางวัลนะ แจกช่วงสงกรานต์นะคะ ใครอยากลุ้นรางวัลก็สามารถมาเข้า Open Chat เรากันได้นะ มาคุยเล่นมาเล่นเกมหรือบางคนใครที่ว่างก็มาอัดคลิปกับเราได้นะ ถ้าเราจะลงคลิปวันไหนหรือตอนไหนเราก็จะแจ้งไว้ใน Open Chat เรานะ ใครที่อยากมาดูเร็วๆมาดูคนแรกก็มาเข้า Open Chat เรากันนะครับมีกิจกรรมสนุกให้เล่นกันเยอะเลย มาเข้า Open Chat เรากันเยอะๆนะ หรือใครที่ยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปช็อตที่เราลงไปได้เลยนะครับ โอ้ยขูดจนเมื่อยแล้วนะ ยังไม่เสร็จอีก เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เสร็จแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่า นานมาก เฮ้ย เจ้าแพะเอ้ย แกะหรือแพะ แกะ แกะ เพราะว่าเหมือนในนี้มันไม่มีแพะ น่าจะใช่นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ไหนดูซิ เอ๊ะเราใช้ไม้อันนี้ดีไหมทุกคน แต่ไม้อันนี้ก็สวยดีนะ โอเค เราจะใช้ไม้นี้แหละ เพราะว่าสวยดีนะฮะ แล้วเราก็จะ ดูบันได บันไดอยู่ไหน บันได บันได อ่ะ นี่ไงเจอบันไดแหละ เราจะใช้บันไดอันนี้นะคะ มาแตะ แปะ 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 แปะเสีย เฮ้ย หรือว่าเราจะลองอันนี้ดี อันนี้เหมือนเราเคยเห็นเขาเคยขึ้นกันอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังขึ้นได้อยู่ไหมนะคะ โอเค เราจะลองขึ้นก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเราเคยเห็นเขาบอกว่าปีนขึ้นกันอยู่ อ๋อ ต้องกระโดดเหรอ ฮะ ทำไมขึ้นไม่ได้ อ่ะ นี่ไง ต้องกระโดดรัวๆ แต่ว่ายากนะ บันไดง่ายกว่า โอเคทุกคน แล้วถ้าเราจะลงล่ะ อ่ะ ลงไม่ได้ โอเค เราว่าเราควรใช้บันไดแหละทุกคน บันไดง่ายสุดแหละ โอเค แปะเลย อุ้ย บอกเลยว่าบ้านเราต้องสวยแน่ๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอน อันดับที่สองเราก็จะหา เอ่อ มัน เอ่อ ไม่ใช่ดิ มันเหมือนเป็นรั้ว เราจะเอารั้วมาแปะด้านข้าง ไม่ให้เราตกนะคะ เราจะบอกทุกคนนะว่าใครอยากใช้สุดเราก็ทำตามได้เด้อ แต่อันนี้เหมือนเราน่าจะใช้ Minecraft แท้นะคะ เสียตังค์คือ Minecraft แท้ ถ้าไม่เสียตังค์คือ Minecraft ปลอมนะแบบว่า มันมันมีหลายหลายอันแหละ แบบ map map Minecraft มันมีหลายอันที่บอกว่าไม่แท้ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ เราก็จะแปะเลยเฮ้ยก็ได้อยู่นะ สวยอยู่เด้ เราจะไม่ทำให้บ้านเราผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วงเล็บมั้ง ทุกคนว่าบ้านเราจะสวยไหม เราว่าก็น่าจะพอได้อยู่แหละ อยากให้เราเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าเดี๋ยวต่อไปเราน่าจะเล่นแบบว่า Free Fire แต่ Free Fire มัน ก็ลองเล่นได้นะ Free Fire เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค อืม เราจะวางไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็วางเสร็จแล้วนี่ อันดับต่อไป เราจะมาหาแบบว่าเอาไว้เปิดประตูอ่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาไหนนะคะแต่เราว่าเราน่าจะเอานี้แหละ มันก็สวยอยู่นะว่าไป โอเค ทุกคนว่าสวยไหมเราว่าได้อยู่นะก็สวยดีโอเคทุกคนต่อไป เราจะวางตรงรั้วนะคะทุกคนมันใช่รั้วปะ เราเรียกรั้วนะฮะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วย โอเค เฮ้ยทำไมหน้าจอมันมืดจังอ๋อลืมไปทุกคนนี่มันตอนมืดนะฮะ โอเคเอ้า เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยอย่าบักดิ โอเค ต่อไปเราจะสร้างบ้านนะคะทุกคน นี่นี่ก็ไม่ใช่บ้านนะนี่ไม่ใช่บ้านนะทุกคนมันคือบันไดนะคะ ต่อไปเราก็จะทำแบบว่า พื้นนะคะถ้าเราไม่มีพื้นแล้วเราจะอยู่อยู่ได้ยังไงนะคะ เราจะทำเอ่อ แบบว่า เจ็ด เจ็ดนะคะความความยาวเจ็ดส่วนความกว้างห้า ความกว้างไม่ใช่ก้าง ความกว้างห้านะคะนี่อันนี้เจ็ดบอกนะแล้วก็ ยาวยาวเจ็ดกว้างห้านะคะขึ้นมาให้แล้ว บอกเลยว่าประมาณนี้กำลังพอดีนะคะทุกคนโอเค แล้วเราก็จะสปีดต่อไป โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แต่เราว่าถ้าเราตื่นเช้ามาทุกคน ซอมบี้น่าจะเยอะแน่ๆเพราะว่าแบบ นี่ไงของเราอะมันเหมือนเป็นหลังคาด้วย แล้วข้างล่างคือซอมบี้น่าจะมาอยู่เต็มอะทุกคนเดี๋ยวรอดูละกัน โอเคแล้วต่อไปเราก็จะสร้างกำแพงนะคะถ้าไม่มีกำแพงบอกเลยว่า โล่ง คนอื่นก็เห็นได้อะใช่ไหม แล้วตอนนี้เราจะสร้างกำแพงนะฮะ บอกเลยว่าพอเราสร้างกำแพงแล้วบ้านเราดูเล็กลงอะ เพราะว่าอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคเราจะสร้างสักประมาณสี่ชั้นนะ เพราะว่าถ้าถ้าสามชั้นมันไม่พอนะทุกคน โอ้ยบัก โอเค อันดับแรก เฮ้ยเนี่ยทุกคนใครเคยทำแบบนี้บ้างใครเคยที่แบบ จะทำกำแพงอยู่แล้วบล็อกอะมันชอบมาแบบ มาติดกิบอีกอันนึงอะทุกคน เราเบื่อมากเลยโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จกันเลยโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหน้ามันดูเหมือนแบบว่าชาวบ้านมากเลยทุกคน และข้างล่างก็จะติดไฟไว้นะคะนี่บอกเลยว่าสวยเนาะว่าไป โอเคแล้วข้างบนก็จะเป็นแบบว่าอัญมณีนะคะใช่อัญมณีไหมเดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านนะคะนี่ อันดับแรกก็เปิดประตูแล้วก็ต้องปิดด้วยนะทุกคนถ้าไม่ปิดโจรเข้านะคะ นี่โอ้ยตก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  นี่แล้วก็จะมีอัญมณีนะคะอยู่ตรงหน้าบ้านข้างในยังไม่ได้ตกแต่งนะทุกคน แล้วข้างบนก็จะเป็นไฟนะคะบอกเลยว่ามีไฟห้าดวงบอกเลยว่าตอนกลางคืนสวยแน่ๆ โอเคทุกคนแล้วต่อไปเราก็จะตกแต่งข้างในบ้านนะคะอันดับแรกเราก็ต้องมีเตียงใช่ไหม เราต้องมีเตียงนะทุกคนไม่งั้นเราจะนอนได้ไงนอนกับพื้นก็ได้ใช่ไหมทุกคน เราจะเอาแบบว่าเตียงชมพูด้วยกันเพราะเราชอบสีชมพูนะคะแล้วเราก็จะเอาเตียงสองอันนะมาแปะ เอ้ยมันติดสิ มาติดให้ให้ให้มันเหมือนมีสองมีสองเตียงนะคะหรือเตียงใหญ่ เพราะว่านอนเตียงเดียวไม่พอหรอกเราอะชอบกิ้ง ถ้าเรานอนกิ้งนะทุกคนบอกเลยว่ามีตกเตียงแน่นอน ว่าไปบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน และอันดับต่อไปนะคะเราจะขาดไม่ได้เลยกับ กล่องเก็บนั่นเองค่ะทุกคนไม่งั้นถ้าเราจะเก็บเราจะเก็บของยังไงล่ะคะ แล้วก็จะเอากล่องมาเลยเราจะทำให้มันเป็นแบบว่ากล่องหนึ่งกล่องใหญ่แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องเล็กนะคะ นี่ทุกคนว่าสวยไหมเราก็เราว่าก็สวยอยู่นะ สวยเด้ว่าไปเหี่ยวว่านะ โอเคทุกคนเราว่าก็สวยดีนะ อ๋อแล้วต่อไปเราจะทำอะไรดีอะทุกคนอืมมันดูโล่งๆไปมะ ที่คราฟของนะทุกคนถ้าที่คราฟของอะถ้าเราบอกว่าไม่มีที่คราฟของแล้วเราจะทำของยังไงใช่ไหมทุกคนเราจะเอา ที่คราฟของไว้ข้างล่างแล้วก็กล่องไว้ข้างบนนะคะเพราะว่า กล่องมันเล็กกว่าที่คราฟประมาณนี้นะฮะก็สวยเด้ต่อไปเอาห้องสมุดแล้วกันทุกคน เราจะสมุดไว้ตรงไหนดีอะ ตรงปลายเตียงเหรอแต่ถ้าเราเอาไว้ตรงปลายเตียงมันก็จะบังกระจก อ่านี่หรอ อืม ก็พอได้ มันทุกคนว่าเป็นไงแล้วว่ามันไม่ได้อะมันบอกว่าไม่ค่อยสวยหรือว่าเราจะปรับแต่งใหม่หมดเลย จะแต่งยังไงดี จะแต่งยังไงให้มันสวย อื หรือว่าเอาสมุดไว้ตรงข้างๆดีทุกคน แล้วก็จบไอ้ตรงข้างหลังแล้วก็ไม่ต้องเอา ดีไหม แต่ว่า เฮ้ย ก็พอได้ สวยดีทุกคน แล้วเราก็เอากล่องไว้ตรงปลายเตียง อืม ได้ไหมอ่ะ อ่า จะได้ไหม จะได้ไหม อืม ก็ได้แต่ว่ามันรกไปหน่อย ทุกคนว่าได้ไหม เราว่าก็ได้แหละ เราจะไม่เอาสวยขนาดนั้นหรอกทุกคน เพราะว่าถ้าเราเอาสวย แต่เราก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดีอะทุกคน ใช่ไหม โอเค และอันดับต่อไปเราก็จะเอาของใส่กล่องนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่มีของแล้วเราจะบอกว่าเก็บอะไรได้ยังไง ใช่ไหม โอเค ไหน เราจะเอาเพชรนะทุกคน เราอะรวย เราต้องรวย เราต้องมีเงิน มีทอง มีเพชรทุกคน เราก็จะเอาเพชรมาใส่ไว้ในกล่องเลยนะคะ นี่ เพชร หาเพชรก่อนทุกคน หาเพชร หาเพชรไม่เจอ อืม งั้นเอาเตาก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราไม่มีเตาแล้วเราจะเผายังไง เราจะเผาของยังไงทุกคน ไม่ อืม ตรงนี้เหรอ ไม่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดี เอ หรือว่าเราจะไว้ตรงนี้ ยังไง อืม บ้านของเรามันก็มินิมอลซะด้วยละสิ อย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย โอเคทุกคน เราว่าเราก็จะทำแบบนี้แหละ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งยังไงเลยอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เราว่าก็สวยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะหาของมาใส่นะคะ แล้วก็จะเอาแบบว่าอาวุธอาวุธชุดนะคะ แล้วก็อาหาร อาหารก็จะสักประมาณแบบว่าขนมปังเนื้อไก่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเลย ระหว่างนี้คือแบบว่าเมื่อยมากอะทุกคน คือกว่าที่เราจะใส่เสร็จอะนานมากๆ ขออนุญาตสปีดครับ และตอนนี้เราก็ได้ทำบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถบอกกันได้นะ ทุกคนคิดว่าบ้านเราสวยหรือไม่สวยก็คอมเมนต์บอกกันนะ บ๊ายบายจ้า